ทุกคนนี่คือกล่องของขวัญจากพี่วินที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่พี่วินเคยให้มา เมื่อกี้มีรถมาส่งพวกพี่ตื่นเต้นกันมากเดี๋ยวให้ดูนี่คือกล่องของขวัญที่พี่วินใส่มาให้บ้านพี่
แต่นี่ มูลค่ากว่า100 ล้าน
พี่กล้าบอกเลยว่ากล่องที่ใหญ่ที่สุดที่พี่วินส่งไปก็คือบ้านพี่พี่วินคือเล่นใหญ่ส่งมาเป็นคันรถเลยทุกคนกล่องเดียวกล่องเล็กๆบ้านพี่ได้กล่องใหญ่พี่รอเวลาเปิดกล่องอยู่ตอนนี้พี่อยากจะรู้ว่ากล่องมันคืออะไรข้างในมากรู้ไหมถามต้า
พี่ ของพี่วินคนอื่นได้กัน
ไม่รู้เลย
พี่บิวรู้ไหม
ไม่รู้อะไรเลย
นี่มาเปิดพร้อมกันเลยนะครับทุกคนนับพร้อมกันฝากถ่ายหน่อยฝากถ่ายพร้อมยังครับ
5 4 2 1ข้าวหอม เซอร์ไพรส์ป่ะ
พี่วิน พี่วินทำอะไรกับบ้านผมให้มาทำไม100 กระสอบ
ปั่นครึ่ง
พี่วินให้มาทำไมกูกล่องใหญ่สุดผมเข้าใจความเป็นพี่วินดีเขาคงจะอยากให้บ้านผมมาเป็นตัวแทนในการช่วยเหลือตอนนี้น้ำท่วมใครที่กำลังได้รับผลกระทบน้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์กันเข้ามาพวกผมคงกินเองไม่หมดแน่นอนทั้งหมดนี่
ที่แพร่